กระเทียมป่า นี่จะให้ดูต้นนี่ กระเทียมป่านะจ๊ะ กระเทียมป่าค่ะ ดอกกำลังออกเลยนี่ยังไม่ยาว แต่เดี๋ยวจะเก็บใบไปใส่ผัดหมูสักหน่อย หอมมาก หอมเหมือนกระเทียมจริงๆ ดูสิ แล้วก็มีดอกเดี๋ยว ปล่อยให้เขาเป็นเม็ดค่ะ จะไม่ค่อยเก็บดอกเท่าไหร่จะเก็บใบมากกว่า นี่ นี่ ใบแหลมๆกลิ่นเหมือนกระเทียมเลย ถ้าไม่แน่ใจเด็ดดมเลย เด็ดดมแล้วถ้ามันหอมเหมือนกระเทียมก็คือใช่นะคะ นี่ ก้านถ้าก้านใบอวบๆยาวๆนะ เอาไปผัดใส่หมูหวานจ้วยเลยทุกคนหวานแบบหวานอร่อยนะ เนี่ยดอกมันก็ก้านหวานอร่อยแต่ว่าเราจะปล่อยให้เขาเป็นเม็ด